สวัสดีครับ เรามาเจอกันครับ โรงงานโอจิซัง โรงงานที่ผลิตด้ามไม้ยิงปลานะครับ ติดอันดับหนึ่งของประเทศไทย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ เรามีไอเทมเด็ดๆ มากมายนะ มีทั้งเป็นไม้ประดู่ ไม้สัก และไม้ยางนา ไอเทมของเรานะครับหนึ่ง ไกเราเป็นสแตนเลส ไม่ใช่ไกเหล็ก ปีกก็สแตนเลสทุกอย่างนะครับ กันสนิมหมดนะครับผม นี่เรามาดูไอเทมเรา ตัวนี้นะครับ สุดยอดของเรายอดขายนะครับ วันละ 100 กระบอก ทั้งประเทศไทย ทั่วประเทศไทยเลยครับ 100 กระบอกนะครับ ตัวนี้ราคา 1399 จบนะครับ 1399 จบพร้อมยิงได้เลย ได้อะไรบ้างนี่นะครับ ได้กระบอกสาย ยางลูกดอกครบครันนะครับ แล้วเรามีไอเทมมากมาย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไอเทมเรามากมายที่ให้ทุกคนได้เลือกได้สรร พันท้ายเราทำอย่างดี คุณภาพอย่างดี มีทั้งไม้ยางนา ไม้สัก ไม้ประดู่ พร้อมทุกอย่าง ยังไม่พอเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ยังไม่พอขนาดนี้นะครับ ห้องอบของเราครับ มีทั้งหมด 2 ห้องนะครับ ในการเคลือบสีเคลือบเงาของเรานะครับ ผ่านมาตรฐานอย่างดีนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ฝุ่นไม่มีนะครับ ไม่มีเกาะนะครับ รับรองทุกกระบอกผ่าน QA ของเราทั้งสิ้นนะครับ เราไปเจอกันต่อครับ ยังไม่พอนะครับ เราใช้สแตนเลสอย่างดี กันสนิมตามต่อครับ โอเคครับ เราผลิตขั้นตอนเครื่อง CNC รูปแบบของ CNC ทุกกระบอกทุกขั้นตอนจะเท่ากันหมดนะครับ เพราะทุกกระบอกเรามีการตรวจสอบอย่างดี ใช้เครื่อง CNC ในการเจาะในการกลึงทุกกระบอก เพื่อนๆได้เห็นกันแล้วใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมพาไปดูครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันแรงมันแม่นกันแค่ไหน เดี๋ยวไปเจอกันครับ ไป มั่นใจได้ในมาตรฐานของแบรนด์โอจิซัง
In audio.